안녕 สวัสดีครับทุกคน วันนี้ taerang Style ก็จะพาทุกคนไปเอาของฟรีกันนะครับทุกคน ซึ่งอันนี้ก็มีคนบอกผมมาอีกทีก็แบบรีบมาทำคลิปเพื่อให้ทุกคนจะได้รีบไปเอาของฟรีเหมือนผมมาใช้เหมือนกันนะครับ ซึ่งไอเทมนี้ก็เจ๋งมากเลยครับ นี่นะครับ ทุกคนไปพิมพ์ค้นหาแบบนี้เลยนะครับ REGITA นะครับ แล้วก็เป็นบัญชีที่มีลูกศรสีฟ้านะ นี่ครับไปโพสต์แรกเลยครับ อันนี้ก็แบบให้แบบทุกคนมาดูนะครับ นี่น่ารักมากเลยอ่ะ ก็กดด้านล่างนะครับ สีขาวๆนะครับ พอกดเข้ามาก็รอแป๊บนึงกดโอเคไปครับ โอเคครับ แล้วก็ให้นี่ครับก็ดูมีเชิญเพื่อน ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเชิญเพื่อนจะได้อะไร แต่เราจะมาให้ทุกคนใส่รหัสเพื่อนของคุณสำหรับของขวัญนะทุกคน ซึ่งรหัสนี้นะครับ ผมก็ได้มาจากเพื่อนไม่รู้ว่าแบบใช้ร่วมกันได้ทั้งหมดหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าน่าจะใช้ทั้งหมดนะ โอเค เรามาใส่กันเลยรหัสที่ผมได้มานะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่ตามได้เลยนะครับ U ครับ UM นะครับ Q ครับ แล้วก็ J ครับ G ครับ แล้วก็รอแป๊บนึงนะทุกคน เราลองกด go รอสักครู่แหละ นี่พอมาแล้ว มันจะบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับ เราก็กดรับเลยครับ โอเค เราก็โอเค โอเค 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 อย่างเดียวเลยครับทุกคน เราจะเอาของฟรีเราก็ต้องกดโอเคนะครับ เราลองไปที่กล่องของขวัญกันไหม ไปเลย นี่ครับ แล้วก็มากดรับนะครับ โอเค แล้วก็กดรับเลยครับ รอช้าทำไมล่ะเนาะกลับไปครับ เดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูเนาะ ทุกคนก็ไม่ต้องโฟกัสซีมอะไรผมนะครับ <laughs> จนแล้วครับ ส่งไว้ใช้หน่อย <laughs> นี่นะครับทุกคน น่ารักมากเลย เดี๋ยวหาชุดสีเหลืองให้เข้าธีมดีกว่า ซึ่งหมวกอันอื่นก็เท่มากเลย แต่ไม่รู้ว่าแบบทำยังไงกันนะครับ ก็น่าจะแบบใส่โค้ดเพื่อนหลายๆคนนะครับ ถึงจะได้ นี่นะครับ โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้taerangทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ